สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับผม วันนี้เรามี สินค้ามาเล่าให้ฟัง <laughs> ผมมีเสื้อครับมันเป็นเสื้อของที่ร้านนั่นเองมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์แหละแต่เราเรียกมันว่าผ้านาโนมันเป็นการทออีกแบบหนึ่ง คือทำให้สวมใส่แล้วมันเข้ารูป มันไม่ใช่มันไม่ใช่เสื้อกีฬานะครับแต่ว่าเขาเรียกมันมันเป็นเสื้อซับในแล้วกันเป็นเสื้อซับในของพวกเจ้าหน้าที่หรืออะไรก็ตามหรือเราจะซื้อไปออกกำลังกายสปอร์ตได้นะครับมันเป็นผ้ายืดฮะ ยืดได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ระบายอากาศได้ดีก็คือ ใส่แล้วมันก็จะเย็นขึ้นนะครับมันโปร่งมันระบายเหงื่อได้ดีนั่นเองแล้วก็ราคาไม่แพงราคาผมทิ้งไว้อยู่ข้างล่างนะครับกางเกงที่ใส่นี่เป็นกางเกง Innovate นะฮะกางเกง Innovate นี่เรารับเรารับเขามาขายแต่เสื้อเนี่ย เราผลิตเองนะครับ อ่าเราก็จ้างผลิตไปแล้วก็มีมาขายที่ร้านสนใจมาโดนได้สินค้าเพิ่งเข้ามานะครับก็จะมีตอนนี้มีไซส์ M L X L นะครับ ตอนนี้มีแค่สีดำเดี๋ยวถ้ามีสีอื่นแล้วเดี๋ยวผมก็จะแจ้งมา ชิ้นต่อมาครับ หมวก Delta Size อ่าอันนี้เราก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับหมวก Delta Size สินค้าในร้านบางอย่างผลิตเองครับ Made in Thailand บางอย่างก็ซื้อเข้ามาขายครับซื้อมาขายบางอย่างก็ทำ Thailand ก็มี บางอย่างก็ทำต่างประเทศก็มีสลับสลับก็สลับกันไปนะครับผมเรียกว่าคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพมาจำหน่ายกันแล้วกัน อันนี้เขาเรียกว่าหมวกปีกนะครับหมวกปีก Delta Size Delta Size เนี่ยมันจะมีหมวกลายพื้นกับหมวกลายพรางไซส์จะมี M L X L สอง เอ็กซ์ แอล แต่ไซส์ไม่ครบหรอกครับไซส์ไม่ครบมาลองใส่ดูได้ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล เนี่ยไซส์จะประมาณ ความกว้างหมวกเจ็ดเศษสามทับสี่นะครับสนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้ เจ็ดหนึ่งทับสอง เจ็ด เจ็ดหนึ่งทับสี่จะเป็นไซส์ M เจ็ดหนึ่งทับสองจะเป็นไซส์ L เจ็ดสามทับสี่จะเป็น เอ็กซ์ แอล คือถ้าให้ดีซื้อ เอ็กซ์ แอล ไว้ก่อนใส่ได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเฮ้ยไม่สะดวกมาลองที่ร้านได้นะครับอันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่ วิธีใส่หมวกนะครับให้โลโก้ มันอยู่ด้านหลังหัวนี่เดี๋ยวคนบางทีใส่เอ๊ะใส่ยังไง ให้โลโก้อยู่ด้านหลังหัวครับแล้วก็ให้เชือกตรงนี้อยู่ตรงคาง มันจะเหมือน เหมือนใส่เสื้อ ให้ให้ปกเสื้อมันอยู่ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นที่รัดคางนะครับ รัดทำไมพี่เวลาเจอลมตีมันจะได้ไม่หลุดไง ต้องเป็นปืน sniper นะ แต่อย่างผมไม่ได้เหมาะกับ sniper ครับพลาอันนึงฮะเข้าป่าเลยครับตัดอ้อย <laughs> ตัดอ้อย มันบังไฟมันบังแสงได้บังสายตาได้นะครับถ้าเวลาเราไปเดิน อยู่แบบกลางที่มีแสงอย่างเงี้ยไอ้มันนี้มันจะช่วยบังสายตาเราได้อันนี้จะเป็นเชือกเชือกถักมาเป็นเชือกพาราคอร์ดข้างในจะมีพาราคอร์ดอยู่เจ็ดเส้นเป็นเชือกข้างในพาราคอร์ดห้าห้าศูนย์ พาราคอร์ดห้าห้าศูนย์คือเชือกที่รับแรงได้ห้าร้อยห้าสิบปอนด์ หรือเชือกที่มันสามารถรับแรงได้ ตีเป็นกิโลกัน สอง ห้าห้าศูนย์หาร สองจุดสอง สองร้อยห้าสิบ กิโลโดยประมาณนะครับ พาราควอตห้าห้าศูนย์ สองร้อยห้าสิบ กิโล หมายถึงว่าไง หมายถึงเอาไปยกน้ำหนักที่หนัก สองร้อยห้าสิบ กิโลได้ นั่นคือ maximum weight แต่ถ้าเราผมเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ หรือเอาไปดึงวัตถุอะไรที่เราต้องเฮ้ยมันซีเรียสมากๆ ผมจะเอา safety factor หารไปเลยหารสอง เชือกเส้นนี้น่าจะยกของหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ประมาณนั้นครับ คูณเข้าไปก็คือตัด factor ออกไปเลย เราไม่ต้องการใช้ความแข็งแรงของวัสดุแบบเต็มที่นะครับ ผมก็หารสองเลย ก็คือเชือกเนี้ยใช้กับน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลไม่ขาดแน่ๆนะครับ โอเคไหมเป็นอย่างนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครทะลึ่งถอดเชือกออกมากรุณาถักเก็บเองนะครับ ผมไม่มีบริการถักเก็บให้ <laughs> หรือถ้าถักไม่เป็นก็ลองดูใน YouTube ก็ได้นะครับ มีวิธีถักเยอะแยะ เราไม่จำเป็นต้องถักให้มันเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เราอาจจะถักด้วยวิธีอื่น สีที่ผมเอามานี่ สีนี้เขาเรียกว่าสี Coyote Brown นะครับ ราคาอยู่ด้านล่าง ใครสนใจก็เข้าไปได้นะครับ โอเคไหมครับ เสื้อสั่งผลิต หมวกซื้อมาขาย กางเกงซื้อมาขาย อ่า และที่สำคัญ ราคามันก็ไม่แพงด้วยนะครับ ราคาที่ผมขายในออนไลน์ อย่างที่บอกนะครับ ราคาที่ขายในออนไลน์เป็นราคาต่ำที่สุดที่ผมจะขายได้แล้ว ถ้าเพื่อนๆซื้อหลายชิ้น เราอาจจะประหยัดค่าส่งได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากได้ราคาแบบในออนไลน์ อยากมาซื้อที่หน้าร้าน อยากรู้ว่าร้านอยู่ที่ไหน มีตัวตนจริงหรือไม่ ไอ้ครูแว่นเนี่ย มันมีอยู่ในออนไลน์จริงๆ หรือมันมีอยู่ที่ร้านด้วยวะ อะไรอย่างเงี้ย โทรมาหาผมก่อนนะครับ เหมือนเดิมถ้าอยากได้ราคาที่ดี โทรมาหาผมก่อน ตัวไหนลดได้ผมจะลดให้เลย ผมจะตีให้มันเข้าบิลออนไลน์ครับ เพราะว่าหน้าร้านผมกำลังจะใกล้จะปิดแล้วฮะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนเข้ามาซื้อออนไลน์กันเยอะขึ้นครับ เราไม่เราไม่จำเป็นต้องมาเปิดร้านอีกแล้ว เราเปลี่ยนได้ฮะ เราลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ สนใจติดต่อมาเลยครับ โทรมาเลยอยากเข้ามาวันไหนเดี๋ยวผมมีส่วนลดให้ ส่วนตัวไหนที่ลดไม่ได้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับผม